เอาละครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีสุภูสุคนนะครับผมมาพี่น้องมาเบาหลายจนเข่าแห้งมาแล้วนะครับแจ่วปลาแดกพี่น้องแล้วก็ส้มงัวนะครับ ปิงปลาดุกพี่น้องเหลืองๆนะครับปลาเป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับ เอาลองครับพี่น้องมานะครับคนละสีเนี่ยอันนึงน่าสิเป็นแล้วนะครับอันนึงน่าสิบ่ทันเป็นนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมากินกับบักแก้มบักพริกหน่วย นี่ บักพริกดิบนี่นะครับพี่น้องนะ โอ้เสียบๆกับแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแจ่วปลาแดกนะพี่น้องนะ แจ่วปลาแดกใส่บักกอกพี่น้อง บักพริกขึ้นหูดังเลย โอ้พริกยังมาโผล่สม โอ้ย กัดหน่วยเดียวนึงกับพริกพี่น้อง กัดหน่วยเดียวนึงกับเผ็ด กัดหน่วยเดียวกับเผ็ดพริก ปิงปลาดุกหน่อย แก้วนี่พี่น้อง แจ่วปลาแดกแจ่วบักกอก โอ้บักพริกผมย่านเลยพี่น้องโอ้โห ไม่เผ็ดเลยวะ บางคนก็กินเผ็ดได้หลายนะพี่น้องเนาะ บางคนก็กินบ่ได้เด้ <laughs> บ่ว่ากัน แจ่วเนี่ยโพดหลาย แจ่ว ลูกโดดนี่เผ็ดดีครับพี่น้องเอ้ย จังอะ ยอมเลย ป๊าบเข้านี่ฮู้เรื่องเลย ขึ้นฮูดังหิ้ง วาซาบิเมืองไทย <laughs> เขาเอิ้นวาซาบิ นำเข้านี่เผ็ด แตงมีนะพี่น้อง เอาไปตำเนาะ ที่ตำอยู่ เอามาตั้งไว้ซื่อๆ ล่ะ ผักหลายๆ ก็กินบ่เบิดนะพี่น้อง แตงกวาเนี่ยมันต้องแช่เย็นครับ <coughs> ว้าว พี่น้อง เบิ่ง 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 ปลาดุก โอ้ สุดยอดเลยครับ ตัวน้อยๆ ส่ำนี้พอดี อันนี้ส้มตัวนี้น่าสิเป็นแหละพี่น้องนะ อีกอัน อีกแบบบ่ได้ห่อ ถุงบ่ทันเป็น ว้าว คักละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เน้นๆ ล่ะกินข้าวมื้อนี้ อิ่มเลยล่ะมื้อนี้ เอาผูกไว้พันไว้พี่น้อง แดด แดด คันบ่ถ่ายสิบ่งาม สุดยอด ปลาดุกดิพี่น้องเอ้ย เอาอีกห่อ หน่อยโพดเว้ย หน่อยโพด มาเด้อยายกินข้าวเด้อ เขาเจ้าผ่านมาครับ เกิดกินข้าว มันแซ่บเลย แต่มันห่อหน่อย แจ่วปลาแดก เอาเบิดกันนะ <laughs> จ่งไว้หยังนะพี่น้อง น้อยโพดเลย แทนที่มันจะเอาลงทุนสักกับเนื้อเนาะ ดิ ไอ้เงี้ย นี่ลงทุนเฮ็ดกับเนื้อกับหยังเห็นไหม มันลงทุนหยังกับถุงพลาสติกกับ คักหลายคนก็ได้ ได้การเลยพี่น้องมื้อนี้ อยู่อิงติ่งแล้วมื้อนี้ อยู่ ปิดกล่องข้าวเลยพี่น้องครับ บ่ปิดบ่อยู่เลย บ่เซาเลย <laughs> ปิดก่อน คันบ่ปิดบ่เซาเลย บ่ปิดบ่เซา ครับ พี่น้อง <coughs> อันนี้หน่อยแต่ว่าเขาเจ้าขาย 10 บาท แถวบ้านผมอยู่ แถวอยู่ปทุมนะครับ เดียวเลย บ่ต้องว่าหลายใหญ่ห้าง มักสปิงปลาดุกเลยผมเนี่ย สุดยอด กินข้าวหลายพี่น้องมื้อนี้ เสียม สุดยอด แดดส่องหน้า <coughs> อิ่มนะครับพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ซอยกำลังแรงใจเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจนะครับ สำหรับคนเฮ็ดคลิปเฮาเนาะ นะครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณครับผม